รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับได้เวลาที่อุ่นใจใกล้หมอจะนำความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการแพทย์เกี่ยวกับการบำบัดรักษาอาการป่วยด้วยโรคต่างๆมาเสนอที่ ช่อง 9 MCOT HD บ่ายโมง 50 นาทีโดยประมาณพบกันวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับสำหรับอุ่นใจใกล้หมอครับเรื่องราวความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการแพทย์ที่โรงพยาบาลธนบุรีนำมาประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วในห้องผ่าตัดก็คือระบบหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดครับผ่าตัดอะไรได้บ้างหลายอย่างครับแต่ว่าตอนช่วงเนี้ยก็จะเน้นในเรื่องของกำจัดมะเร็งต่อมลูกหมากด้วยระบบนี้แหละครับหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดซึ่งก็ทำให้ เกิดผลดีหลายๆอย่างเลยโดยเฉพาะยิ่งสำหรับผู้ป่วย ที่ไม่ต้องไปผ่าแผลยาวเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับสองก็คือความแม่นยำในเรื่องของการเลาะนะครับในเรื่องของการนำ แยกออกนะครับเส้นประสาทที่สำคัญก็ไม่ถูกตัดไม่มีการพลาดไปโดนเหมือนกับอายุก่อนๆที่อาจจะแคบไปมองไม่เห็นตอนนี้เนี่ยมีความก้าวหน้าในเรื่องนี้แล้วทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับความพึงพอใจมากติดตามความเห็นของคุณเมธีรัตน์ผู้ป่วยรายแรกที่ไป รับการผ่าตัดในระบบหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดที่โรงพยาบาลธนบุรีกันก่อนเลยครับ
ตอนแรกถ้าโรงพยาบาลอื่นบอกว่าต้องผ่าเปิดหน้าท้องการรักษาจะยุ่งยากหน่อยเพราะมันจะติดเชื้อง่ายแผลใหญ่ รักษาหายช้าพอดีโรงพยาบาลธนบุรีมี หุ่นยนต์ช่วยรักษาเข้ามาพอดีพอเครื่องเข้าอะไรติดตั้งเรียบร้อยคุณหมอก็เลยบอกว่าเนี่ยพร้อมแล้ว ถามว่าคนไข้พร้อมหรือยังก็บอกพร้อมก็เลยเริ่ม ตอน เขาเข็นเข้าไปรอในห้อง แล้วก็ เตรียมเขาเรียกอะไรใส่ชุดเขียวอะค่ะเตรียมผ่าตัดเนี่ยตอนนั้นยังรู้สึกตัวอยู่ แต่เหลือบไม่เห็นเหมือนกันเห็นเครื่องมืออยู่ข้างๆ แต่ว่า ไม่รู้พอเขาแป๊บเดียวเขาก็ดมยาไม่รู้เรื่องแล้วครับหมอบอกว่าใช้เวลาผ่าจริงๆชั่วโมงครึ่ง ประมาณชั่วโมงครึ่งวันแรกยังลุกไม่ได้เหมือนกันเพราะมันระบมก็เลย หมอพยาบาลจะให้นั่งอยู่ที่เตียงตลอดไม่ยอมให้ลุกจนวันที่สองให้เริ่มพลิกตะแคงตัวลุกขึ้นยังอยู่บนเตียงอยู่ยังไม่ให้ลงประมาณวันที่3หรือ3นะครับถึงลงได้ลงมาเข้าห้องน้ำได้อยู่โรงพยาบาลจริงๆแค่4 คืน4 คืนแล้วก็กลับบ้านได้เลยเมื่อเทียบกับการผ่าตัด ตามปกติเปิดหน้าท้องนี่ ผมว่าการใช้หุ่นยนต์นี่ใช้เวลาการรักษาสั้นกว่าเยอะเลยแล้วก็ความเจ็บปวดไม่กี่วันก็หายแล้วครับ แผลก็ฟื้นตัวเร็วครับค่าใช้จ่ายก็โอเคเพราะว่าเบิกประกันได้ ส่วนใหญ่แล้วทางของธนบุรีนี่สามารถทำ อำนวยความสะดวกให้เกือบทุกอย่างทำให้รวดเร็วขึ้นเยอะสะดวกขึ้นด้วยอีกอย่างหนึ่งคือ คุณหมอหลังจากที่คว้านเอาก้อนมะเร็งออกไปแล้ว คุณหมอก็บอกว่าออก เก็บออกไปให้หมดแล้วทุกอย่างเพราะนั้นไม่ต้องห่วงแล้วว่าไม่มีติดตกค้างอยู่แล้วก็ยังเก็บเส้นประสาท ที่สำคัญไว้ให้ ตอนนั้นคุณมาปรึกษาคุณหมอหมอบอกว่าขอราคาพิเศษได้ไหม เพราะว่าเป็นครั้งแรก ของ อาคารเอาหุ่นยนต์นี้มา ก็เลยบอก หมอเลยบอกให้ ราคาประมาณ350,000 350,000ก็โอเคเพราะมาปรึกษากับทางถามทางตัวแทนประกันตัวแทนประกันเนี่ยได้ประมาณเกือบ280,000 280,000กว่าที่เบิกได้นี่เราเพิ่มอีกนิดหน่อย
ต้องขอขอบคุณคุณเมธีรัตน์นะครับที่กรุณาถ่ายทอดประสบการณ์แล้วก็ความพึงพอใจหลังจากที่เข้ารับการผ่าตัดกำจัดมะเร็งต่อมลูกหมากภัยร้ายของท่านชายโดยใช้ระบบ หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดที่ เป็นเทคโนโลยีก้าวหน้า ตัวใหม่ที่โรงพยาบาลธนบุรีนำมาประจำไว้ที่ห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลแล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นได้นะครับว่า ผู้ป่วยเองเนี่ย รู้เลยครับ ว่า เจ็บอยู่ไม่กี่วัน นอนโรงพยาบาลก็น้อยแล้วก็กลับบ้านได้ไวด้วยที่สำคัญคือในเรื่องของค่าใช้จ่ายซึ่งโอเคตรงนี้เป็นเรื่องของประโยชน์ผู้ป่วยจริงๆเนื่องจากว่าเมื่อมีเทคโนโลยีเข้ามาใช้กันมากขึ้นก็เป็นประโยชน์ในเรื่องของการแข่งขันด้านราคานี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวขอพักสักครู่นะครับในช่วงที่2อุ่นใจใกล้หมอจะนำเสนอในเรื่องของเทคโนโลยีก้าวหน้า ระบบหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดอย่าลืมติดตามในเบรกที่2ครู่เดียวครับ มาดูกันนะครับว่าหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดมีส่วนประกอบหลักอย่างไรบ้างจริงๆแล้วก็มี3ส่วนนะครับก็คือฐานควบคุมสำหรับศัลยแพทย์นั่งปฏิบัติการผ่าตัด รถเข็นติดตั้งกล้องกับแขนหุ่นยนต์สำหรับผ่าตัดผู้ป่วยซึ่งศัลยแพทย์เป็นผู้ควบคุมโดยตรงจากแผงบังคับ แล้วก็ยังมีรถเข็นติดตั้งระบบประมวลผลที่เชื่อมโยงทุกส่วนถึงกันโดยได้จัดจอฉายภาพไว้ให้ทีมดูแลผู้ป่วยได้ชมการผ่าตัดที่กำลังดำเนินอยู่ด้วย การผ่าตัดที่มีหุ่นยนต์เป็นตัวช่วยสามารถเอื้อประโยชน์ต่อการผ่าตัดแบบแผลเล็กไม่ต้องเย็บหลายเข็ม โดยที่ศัลยแพทย์เพียงแค่กรีดแผลขนาด 8-13 มิลลิเมตรบนผิวหนังของผู้ป่วย หรือเทียบได้แค่เพียงปลายนิ้วซึ่งก็ไม่อาจทำได้สำหรับการผ่าตัดแบบดั้งเดิมที่จำเป็นต้องกรีดแผลใหญ่ให้พอสำหรับการมองพื้นที่ผ่าตัดได้ทั่วถึงและเพียงพอต่อการสอดอุปกรณ์ผ่าตัดอีกด้วย ช่องผ่าตัดที่เล็กลงเหล่านี้คือช่องทางสำหรับสอดกล้องวิดีโอ 1 ตัวกับอุปกรณ์ผ่าตัดที่มีรูปทรงยาวบางขยับได้เหมือนข้อมือมนุษย์ ซึ่งกล้องวิดีโอขนาดจิ๋วจะช่วยให้ศัลยแพทย์ได้เห็นภาพ 3 มิติที่ขยายใหญ่ขึ้น 10 เท่าจากขนาดปกติ สามารถมองเห็นรายละเอียดต่างๆได้อย่างแจ่มชัด เป็นผลให้ทำการผ่าตัดได้อย่างแม่นยำไม่เกิดความคลาดเคลื่อน ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าในส่วนของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการแพทย์เนี่ยช่วยได้หลายอย่างทีเดียวจากการที่ ท่านชายเจอภัยร้าย มะเร็งต่อมลูกหมาก แล้วก็ ต้อง มานั่งหวาดหวั่นอยู่กับในเรื่องการผ่าตัด ตัดสินใจลำบาก ปล่อยไว้นานก็มีสิทธิ์ที่จะลุกลามบานปลายอันตรายหนักถึงขั้นเสียชีวิต เพราะนั้นในส่วนที่เป็นความก้าวหน้าทันสมัยในวงการแพทย์ แล้วก็นำมาใช้บำบัดรักษาผู้ป่วย ด้วยมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยให้พ้นจากความทุกข์ได้อย่าง รวดเร็วแม่นยำแล้วก็แผลเล็กเจ็บน้อยพักฟื้นเร็ว ที่สำคัญก็คือในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายตรงนี้มันก็ต้องย่อมเยาลงไปด้วย ซึ่งก็เป็นผลดีแก่ผู้ป่วยทั้งสิ้นครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอก็เชื่อว่าการมีความทันสมัยด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์เหมือนอย่างที่โรงพยาบาลธนบุรีนำเข้ามา รักษาผู้ป่วยด้วยมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยนะครับ ก็คงจะเป็น ที่นิยมกันต่อไป เพราะว่าตราบใดที่มะเร็งต่อมลูกหมากยังอาละวาดออกฤทธิ์เป็นภัยกับท่านชาย รับประกันยังไงก็ต้องจัดการครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้โดยเด็ดขาด ถ้าหากว่าสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่โรงพยาบาลธนบุรีนะครับ ขอบคุณที่ได้ติดตามชมรายการอุ่นใจใกล้หมอวันนี้ ต้องพบกันใหม่ในวันต่อไป วันนี้เวลาหมดแล้ว สวัสดีครับ